ฮัลโหลน้องอาตุไปสาย อาตุไปแลนเตอร์ ป้าป้าไปสาย ย้อนแสงพี่น้อง โอ้ย
ว้าว
น้องอาตุสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ครับผม ตอนนี้กำลังพาน้องอาตุไปแลนเตอร์นะคะ ก็เหมือนโลตัสบ้านเรานะคะ ครับลูก ตอนนี้ก็พาน้องอาตุมาเดิน ดูของนะคะ จมหอยเมีย โอ้ อาตัวนี้อาตา อาตาจะเข้าชู ปะปะยะ <laughs> ที่เอาโคกเดี๋ยวลูก ที่เอาโคก นี่ค่ะที่ย่ากินแค่นั้น มะละกอนะคะย่าเอาหัวไชเท้านะคะเฮ็ด กินนะคะ อาตุจิสุดา โอ้พริกถูกมากเลยค่ะ105 149นะคะ149ถือว่าถูกอยู่นะคะ น้องอาทิตย์ 94ถือว่าของที่นี่ก็ราคาถูกอยู่นะคะ <laughs> น้องอาทิตย์นั่งเล่นได้เลยอาทิตย์สตาไวเลยแล้ว น้องอาตุอยากกินส้มตำคุณแม่เลยจัดให้ค่ะคุณแม่ก็อยากกินเหมือนกันไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ซีซัด แซ่บปะลูก โอ้ยเผ็ดจนมาว่างเกี่ยวว่าถือ นั่นน่ะเอาไหมเอาไหมกันนะ เอาไหมนะ วันน่ะ แซ่บคักเถอะลูก แซ่บ โอ้ยเผ็ดดิลูกเผ็ดแม่ใส่พริก12หน่วย พูดน่ะ เผ็ดบ่เผ็ดกับเบิ้งสีสันเอาค่ะพี่น้อง น้องอาตุก็อยากกิน ลูกโอ้ กินน้ำได้ลูก สงสารลูกแท้น้อบ่ได้กินทุกมื้อเนาะค่ะ ส่วนจะได้กิน เพราะว่าแม่ก็เกรงใจคุณย่าเนาะค่ะ คุณย่าคุณปู่คุณปู่กินได้อยู่แต่คุณย่าบ่กิน น้องอาตุดกว่าสิได้กินส้มตำก็อดเนาะค่ะ อดหลายมื้ออยู่ ว่าน่ะแซ่บบ่ลูกเอาอีกเอาอีกนะ หยิบให้ถือตอนนะลูก โอ้ตาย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  มึงเนี่ย ปาด <coughs> เป็นน่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินส้มตำนำกัน มึงเนี่ย แซ่บปะลูก โอ้เผ็ดคักอยู่ดิ มึงค่ะมึง น้องอาตุด โอ้ เออเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้เพิ่นว่าเอาทิชชู่ให้แน่พะนะอย่าหมุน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 มันถึกโซฟาลูกอย่าหมุน อย่าหมุน เผ็ดคักอยู่ดิค่ะ มึงหนูให้เผ็ดว่าเผ็ดบ่เผ็ดคักเผ็ดขนาด หอมไปอ่ะหอมปลาร้าหอมปลาแดก โอ้ยขาดอย่างเดียวขาดข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้ำอ่ะลูก ขาดอย่างเดียวข้าวเหนียวจ้ำ ว่าน่ะมึงแต่น้องเอาตุกกับพ่อแล้วค่ะ พอดีไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยคุณปู่ ก็เลยตำส้มตำให้น้องอาตุดกินนำ โอ้ยสงสารลูกเด้อยากกินแห้ง เอาลูกเอา บ่เผ็ดบ่กิน ถือแก้มเนี่ยโอ้ยปัดออก หมกพริกถือแก้ม เอา โอ้ย ผู้ คุณย่าบ้านให้ลูกกินเผ็ด เหลือตนลูก อัน ห้ามบ่ฟังหรอกค่ะน้องอาตุดอยากกินเองแม่ก็ห้ามอยู่เดะแต่ว่าน้องอาตุดอยากกิน เพิ่นก็ว่าบ่สงสารลูกบ่นะก็สงสารอยู่ค่ะแต่ว่าให้กินอันนี้บ่กิน แต่ว่าสิกินอันนี้ ยายก็บ่มีคำสิเว้าคือกันล่ะค่ะ คือแล้วแต่คนสิมักเนาะค่ะ น้องอาตุดก็มัก เทิงเกาหัวเกาหางแหน่ มักแรงลูกอีสาน อีสานรัสเซียระวังเข้าตาเด้อลูก จับตัวนี้บ่พอกินเออ เอา จัดเข้าไปทั้งแขวนำ เผ็ดแทนลูก จื่อบ่บัดนี้ แซ่บ แซ่บขนาด แล้วแม่ไปเอาทิชชู่มาให้ได้ลูกเด้อ เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ให้ลูกกันค่ะ ทิชชู่ให้แล้ว โอ้ยลูกชาย กินได้ลูก อันนั้นมันแซ่บไปกินเลยเอ้า อย่ามันขึ้นสูงใส่จังซี่ก้มลงมานี่ก้มลงมา เออใส่จังซี่ตัวลูกนี่ดูดแห้งดูดเบาๆดูดเบาๆลูกมันสิถึกตา ชาหมดแก้วหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง อันนั้นรามีเพิ่นกินสปาเกตตีบ่หั่น ก็เลยว่าหนูตำส้มตำพอดีเอิ้นกินอีกคือนะอิ่มอิ่มคักอิ่มแน่แต่ว่าหอมอยากกินอยู่ เอ้ยลูกเอาอีกเอาอีกเอา โอ้ถึกตาเขาตาซะเนาะ แม่ว่าให้ก้ม คักขนาด <laughs> เงียบปอมแปม แล้วแม่มอยๆให้ แม่ว่ากลมลงกินสิ เออ เอาสุดานใส่กลมลง มันจะมาเข้าตา ถ้ายกขึ้นมันเข้าตาจังซี่ตุดเข้าตา ให้กลมลงกินจังซี่ จับใส่ปากมาลาเจีย อันบอกให้ลูกกลมลงแม่ก็เอากล่องกลมลงน้ำเนาะค่ะ <laughs> เอาลูกใส่ข้าวนำแน่ใส่ข้าวนำเอานี่ ใส่ข้าวนำมันจะมาเผ็ดลูก ดูนะ ก้มลงก้มลงก้มลง ถ้าบ่ใส่ข้าวบนหน้าท้องนี่ เจ็บท้องนี่ ใส่ข้าวนำ ถ้าบ่ใส่ข้าวมันสิเจ็บท้อง กินเผ็ดอะ เผ็ดคักอยู่นี่ มึงแม่สิกินนี่เบิ่ง แม่กินน้ำนี่บ่เนี่ย แซ่บ มาคัก เอาลงมาใส่ข้าวนำนะ มันจะมาบนหน้าท้อง ไม่ใส่ข้าวนำ ใส่หมูนำ หมูก่อน เอามา เดี๋ยวยังไง กินหมูนำ